มาเกี่ยวเขาให้หน้าพงเยไส้พงเยไส้เหนียวดินเหนียวครับ เกี่ยวหน้าทงแรกกับเหนียวกับดินเหนียวคือกัน มาทงนี่กับเหนียว กับดินเหนียวคือกันครับ มาเกี่ยวให้สองขั้นครับ พระเจ้าซีเก้าหน้าปัง สี่หกสี่ ใส่บุครับเจ้าของคนไปนางลี่อยู่ใส่พูนครับพูน เจ้าของไปนางลี่อยู่ต้นไม้ผู้เดียวพุ่น ผู้เพิ่นดินเหนียว <laughs> ครับ ครับไปชมรถเกี่ยวเขาต่อครับ ผู้ใดสิมาติดต่อรถจ้างรถไปเกี่ยวเขาไปตีดินปั้นดินก็ ซื้อรถ เกี่ยวเขาก็ท่อซ้ายท่อขวา ของเฮียตุ้ยก็มาติดต่อ เสียแจ็คก็ได้ครับติดต่อหน้าทรง ของเฮียตุ้ยครับ ครับเจลี่ครับโดยตรงก็ได้ ไปปรึกษาสอบถามเพิ่นได้ครับ ลองไปปรึกษาเพิ่นเบิ่งครับ เพราะว่ารถเกี่ยวเขาเพิ่นมีแต่รุ่นใหญ่ครับ เพราะว่ารุ่นน้อยบ่มีครับ ครับมาชมคันของท่านสมควรต่อครับ ครับผู้ใด สิไปเบิ้งรถเกี่ยวเขา ทอซ้ายทอขวา รถเกี่ยวเขารุ่นใหญ่แล้วครับเพราะว่ารุ่นเล็กรุ่นกลางบ่มีครับเพราะว่าเพิ่นผลิตแต่รุ่นใหญ่อย่างเดียว ก็ไปเบิ้งเพิ่นได้ครับ ก็ไปสอบถามได้ครับ พูนครับอยู่บ้านวังปากบุงอยู่ถนน เชียงขวัญไปโพชัยครับ ก่อนสิขามแม่น้ำชีครับอยู่ฝั่งขวา ขันมาทางเชียงขวัญก็ขามแม่น้ำชีมาอยู่ฝั่งทางซ้ายครับ ไปสอบถามไปลงไปคุยกับเพิ่นได้ครับ เพิ่นกำลังสร้างโดมอยู่ครับ กำลังสร้างว่าท่านแล้วครับเดี๋ยวใกล้ที่แล้วล่ะครับ ต่อไปเพิ่นก็มีรถเกี่ยวข้าวรถตีดินปั้นดิน สินค้าการเกษตรเพิ่นก็สิขายขายหมดแล้วครับอยุหันครับ พี่น้องก็ไปเบิ่งเอาครับ ครับไปเบิ่งไอ้ รถเอาเขาขึ้นรถครับของท่านสมควรครับ ครับขอจับกันเนอะครับสวัสดีครับผม